ส่วนที่สามค่ะ สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาครู ยกตัวอย่างเช่นคุณครูจะต้องสามารถที่จะดูได้ว่าตัวช่องว่างการเรียนรู้เนี่ยมันกว้างขนาดไหนแล้วมันคืออะไร เพื่อที่คุณครูเขาสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ถูก รวมถึงการสร้างสื่อนะคะ หรือว่าในด้านของการพัฒนาครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนแบบต่างๆนะคะ เพราะว่าถึงตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าเด็กๆกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสปิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมตรงนี้ค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญ ส่วนที่สี่ค่ะก็คือส่วนของผู้เรียนเอง การดูแลช่วยเหลือเด็กตอนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นรายบุคคล เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยการเรียนรู้ที่ถดถอยเนี่ยแตกต่างกัน สภาพแวดล้อมสภาพครอบครัวนะคะก็มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณครูจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเด็กให้ได้นะคะเป็นรายบุคคลหรืออย่างน้อยเป็นรายกลุ่ม ทั้งที่บ้านเอง ทั้งที่โรงเรียนเอง หรือบางคนพูดนะคะว่าตัว intervention จะต้องมีลักษณะไหน จะต้องเป็นการสอนเสริมไหม จะต้องเป็นการเรียนรู้ที่บ้านเพิ่มไหม ก็เป็นสิ่งที่จะต้องให้น้ำหนักนะคะค่อนข้างมาก